ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตประจำวัน นิสัมมะกรณังเสยโย ใคร่ควร แล้วค่อยทำดีกว่า ทำอะไรก็ตามแต่ต้องใคร่ควรให้ดี นึกหน้านึกหลังนึกซ้ายนึกขวาให้ดี กระทบกระเทือนตัวเราเองไหม กระทบกระเทือนคนอื่นไหม สุจินติตะจินตี สุภาสิตะภาสี สุกตะกัมมกาลี แปลถอดความว่า คิดแต่ดี พูดแต่ดี ทำแต่ดี จะมีแต่สุขหากคิดไม่ดี ทำให้ความคิดนั้นสามารถรังสรรค์ให้การพูด และการกระทำของตัวเองนั้น เกิดความเสียและหายนะได้ เพราะฉะนั้นขอทุกท่านทุกคน ได้มีโอกาสรังสรรค์สิ่งที่ดีให้กับชีวิต โยคาเวชายเตภูริ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเกิดขึ้นจากการกระทำงานสอนคน ทำให้คนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ต้องทำซะก่อน และค่อยๆสอน ทำให้เรามีความละเมียดละไมสุขุมคัมภีรภาพได้ ยิ่งไปกว่านั้นขอทุกท่านทุกคน มีความสุข ด้วยการทำใจใส สบายเบิกบาน การที่เราคิดแต่ดีพูดแต่ดีและทำแต่ดี ทำให้เรามีมิตรดี ทำให้เราเจอในสิ่งที่ดี เมื่อเป็นทุกอย่างแล้ว บุญก็จะบังคับให้เรานั้น ไป อยู่ที่ไหนก็เจอแต่คนดี ได้สิ่งที่ดีในชีวิต ด้วยอานุภาพบุญ ที่ท่านหลายตั้งใจอยู่ในบุญดังกล่าวนั้น สัพพโลกวินิมุตโต หนึ่งก็คือว่าใช้ร่างกายในการสร้างบารมี ขอร่างกายของทุกท่านทุกคนแข็งแรง ปราศจากโรคสัพพสันตาปวัตติโต ขอทุกท่านทุกคนนั้นมีปัญญา ละเอียดอ่อน สามารถดับความทุกข์ ที่เกิดขึ้นจากความคิดไม่ให้มันมีความทุกข์เผาไหม้ใจตัวเองได้ สัพพเวรมติกันโต ขอบุญบารมีรังสรรค์ ให้ทุกท่านทุกคนนั้นมากด้วยมิตร มีความสุขกับมิตร บริวาร พ่อแม่เป็นมิตร พี่น้องเป็นมิตร อย่าได้มีศัตรู ด้วยความคิดของท่านดังกล่าวนั้นแม้คนไม่รัก ก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเกลียดเขาเท่านั้นพอนิพพุตโตจตุวังภวะ ขอทุกท่านทุกคนที่มาในคราวครั้งนี้ด้วยการชมรายการนี้ มีความสุขใส สบายเบิกบานแจ่มใส เป็นตัวของตัวเอง ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ